สวัสดีครับช่องตองพรพรหมครับวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับธกสจะมีการโอนเงินชาวนาเงินส่วนต่างข้าวงวด หนึ่งถึงเจ็ด ครับ ที่จริงเขาก็โอนกันทั่วประเทศนั่นแหละครับโอนกันทั่วประเทศ แต่ว่าก็ไม่ได้โอนทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับธกสเขาจะมีแผนการโอนของเขาอยู่ว่า วันที่สิบเอ็ดจะโอนสาขาไหนบ้างนะครับ การโอนเงินก็เหลืออีกสามวันนะครับสำหรับการโอนเงินส่วนต่างงวด หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ ก็เหลือวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็จะโอนเงินได้ครบในเกษตรกรชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและ ระบุวันเกี่ยวข้าวอยู่ในงวด หนึ่งถึงเจ็ด ครับ ต่อไปนี้ครับช่องตองพรพรหมจะนำเสนอเฉพาะที่เราหาข้อมูลได้นะครับว่าวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดก็คือหลังหกทุ่มไปอีกสักครู่นี่หลังหกทุ่มของคืนนี้แหละหลังหกทุ่มของวันที่สิบนี่ไปอีกสักครู่นี่ก็จะเริ่มโอนแล้วตีหนึ่งตีสอง เอาเฉพาะที่หาข้อมูลมาได้มาเล่าให้ฟังครับส่วนที่อื่นเขาก็โอนอยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่โอนนะครับโอนแต่เราจะเอามาเล่าให้ฟังเฉพาะที่เราหาข้อมูลได้นะครับมาดูครับสิบเอ็ดธันวาโอนที่ไหนบ้างครับ อุบลราชธานีครับ ที่จะโอนสิบเอ็ดธันวา โครงการประกันรายได้ข้าวงวด หนึ่งถึงเจ็ด นะครับมีสาขาดอนจิกครับ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด รายนะครับพรุ่งนี้รอรับเงินครับสาขาดอนจิกสาขาเดชอุดม สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ รายสาขาตาการพืชผล หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบหก รายสาขาตาลสุม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รายสาขาทุ่งศรีอุดม ห้าพันสี่สิบหก รายสาขาสิรินธร สี่พันสองร้อยห้าสิบ รายอันนี้จังหวัดอุบล จะมีโอนหกสาขาเท่านั้นนะครับ ส่วนสาขาอื่นจะโอนวันที่ สิบสอง สิบสาม ต่อไปนะครับ นครราชสีมาครับพรุ่งนี้โอน สาขาดังต่อไปนี้ครับ บัวใหญ่ครับธกสสาขาบัวใหญ่โอน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รายสาขาบ้านเลื่อม สามพันสามร้อยแปด รายสาขาประทาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รายสาขาปักธงชัย แปดพันสามร้อยสิบห้า รายสาขาปากช่อง สี่สองหนึ่ง รายสาขาพระทองคำ ห้าหนึ่งสามสอง รายสาขาพิมาย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ รายสาขาลำทะเมนชัย หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ รายสาขาบางน้ำเขียว เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับสิบเอ็ดธันวาคม โอน หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ แปดร้อยยี่สิบ ราย ชาวนานะครับโครงการประกันรายได้ข้าวงวด หนึ่งถึงเจ็ด ใน เก้า สาขานะครับเท่าที่อ่านมานี่ เอาครับนครราชสีมาครับสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ต่อไปศรีสะเกษครับโอนสิบเอ็ดธันวาคม ประกันรายได้ข้าวงวด หนึ่งถึงเจ็ด ครับมีสาขาถนนพระวิหาร หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะครับสาขาน้ำเกลี้ยง เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง รายสาขาโนนคูณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย สิบ รายนะครับสาขาเบญจลักษ์ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า รายสาขาห้วยทับทัน หกพันสองร้อยยี่สิบห้า รายนี่สิบเอ็ดธันวาคมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ต่อไปจังหวัดชัยภูมิครับ สิบเอ็ด ธันวาคมโอนโครงการประกันรายได้ข้าวงวด หนึ่งถึงเจ็ด ครับ สาขาเทพสถิต สามพันหกร้อยสิบเจ็ด ราย สาขานาฝาย สี่พันหกร้อยสามสิบเก้า ราย สาขาบ้านเขาเว้า หกพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย สาขาเมืองพญาแล หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย สาขาหนองบัวแดง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ราย นี่คือโอน สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ บุรีรัมย์ครับ สิบเอ็ด ธันวาคม มีสาขาบุรีรัมย์ เก้าพันหกร้อยห้าสิบหก ราย สาขาประโคนชัย แปดพันสองร้อยยี่สิบเก้า ราย สาขาประคำ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสาม ราย สาขาพระพาชัย แปดพันสี่ร้อยสิบแปด ราย สาขาพุทธสงฆ์ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ราย สาขาเมืองกรุง สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย นี่คือโอนในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ บุรีรัมย์ ขอนแก่นครับ โอนในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับ โครงการประกันรายได้ข้าวงวด หนึ่งถึงเจ็ด ครับ สาขาบ้านไผ่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราย สาขาหนองสองห้อง แปดพันแปดสิบสาม ราย สาขาบ้านฝาง เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบหก ราย สาขาบ้านทุ่ม เจ็ดพันเก้าสิบสาม ราย สาขาน้ำพอง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย สาขาโนนศิลา สี่พันสองร้อยยี่สิบหก สี่พันสองร้อยหกสิบสอง ราย สาขาตลาดกลางสินค้าเกษตรขอนแก่น สี่พันห้าร้อยสาม ราย สาขาโนน หัน ห้าพันสี่สิบสาม ราย โนนหันหรือโนนทันนี่ รวม สิบเอ็ด ธันวาคม จังหวัดขอนแก่นมีโอน แปด สาขาธกสนะครับ ที่อ่านมาเมื่อกี้ ห้าหมื่นสามพันแปดสิบสอง รายนะครับ ส่วนสาขาอื่นโอนมาที่ สิบสอง กับ สิบสาม นะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สิบเอ็ด ธันวาคมมีโอน สาขาทุ่งฝน สี่พันเก้าร้อย สี่สิบเก้า ราย สาขานายูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย สาขาน้ำโสม ห้าพันแปดสิบสี่ ราย สาขาโนนสะอาด ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย สาขาสร้างคอม สี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก ราย สาขาหนองวอซอหรือเปล่านี่ ตรงสือไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ สองพัน สี่ร้อย ยี่สิบสี่ ราย รวม สองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ เป็นจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับ โอน หมดแล้วครับ ก็ สาขาอื่นๆ เขาก็มีโอนเหมือนกันนะครับ ทั่วประเทศไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าเราไปหาข้อมูลไม่เจอ เราก็เจอเพียงเท่านี้ เราก็นำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น เมื่ออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน